ราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทค่ะ ยอดขายกว่า สอง ล้านบาทต่อหนึ่งสาขาค่ะ สวัสดีค่ะ แอนค่ะ เจ้าของร้านซูชิแชมเปี้ยนค่ะ วันแรกที่เปิดแทบจะไม่ได้โปรโมทอะไรเลยนะคะ แต่ลูกค้าแน่นมาก ร้านเราเปิดมาปีนี้ปีที่ห้าแล้วค่ะ ชอบทานอาหารญี่ปุ่น ก็อยากเปิดร้านเป็นของตัวเองค่ะ ครั้งแรกก็เริ่มต้นจากซูชิค่ะ ซูชิ ซาซิมิ ราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทค่ะ ถ้ามาแล้วจะต้องทานยำแซลมอนค่ะ หัวปลานึ่งซีอิ๊ว แซลมอนดองซีอิ๊ว กุ้งดองซีอิ๊วค่ะ ก็เลือกจากวัตถุดิบที่สดใหม่ทุกวันนะคะ ในเดือนหนึ่งเรามียอดขายกว่า สอง ล้านบาทต่อหนึ่งสาขาค่ะ สาขาแรกก็คือสาขาสามชัย สาขาที่สอง มหาลัยสงขลานครินทร์คณะแพทย์ สาขาที่สาม แมคโคร สาขาที่สี่ กรีนเวย์ สาขาที่ห้า ก็ที่จะนะค่ะ อันนี้ก็คือแซลมอนซาซิมินะคะ ของเราก็คือปลาสดวันต่อวันเลยค่ะ ทานกับโชยุซึ่งเป็นสูตรของทางร้านเองค่ะ ส่วนนี้เป็นข้าวหน้าเนื้อไข่ออนเซ็นนะคะ น้ำซอสในข้าวหน้าเนื้อก็คือสูตรของทางร้านเช่นกันค่ะ แซลมอนดองซีอิ๊วแล้วก็กุ้งดองซีอิ๊วเป็นเมนูที่ขายดีนะคะ น้ำดองจะไม่เหมือนใคร สลัดอะโวคาโดเพื่อสุขภาพ น้ำสลัดงาคั่วค่ะ แล้วก็ข้าวหน้าซาบะเทริยากิ ซอสก็เป็นสูตรของทางร้านเราเลยค่ะ ซูชิก็แซลมอนสด ยำสาหร่าย ซูชิแซลมอนซอส spicy ซูชิซอสไข่กุ้ง แล้วก็เป็นซูชิเนื้อค่ะ การบริการนะคะ ประทับใจค่ะ ประทับใจมากค่ะ ให้ลูกค้าเข้ามาทานอาหารในร้านแล้วมีความรู้สึกว่าอบอุ่น เหมือนทานอาหารอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ ต้อนรับค่ะ ซูชิแชมเปี้ยนยินดีต้อนรับค่ะ ทานอาหารเสร็จกลับก็กล่าวขอบคุณ ลูกค้ากลับแล้วค่ะ ซูชิแชมเปี้ยนขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ เราอยากให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่าเข้ามาแล้วประทับใจแล้วก็พึงพอใจแล้วอยากกลับมาอีก การบริการสำคัญค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอาหารญี่ปุ่นซูชิแชมเปี้ยนคือมีฮาลาลด้วยค่ะ เพราะว่าเราอยากได้ลูกค้าชาวมุสลิม เน้นเป็นอาหารทะเลเนื้อค่ะ เราอยากให้คนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะได้ได้ทานซูชิแชมเปี้ยนด้วยค่ะ โดยที่ว่าไม่ต้องเดินทางเข้ามาหาดใหญ่ เริ่มต้นที่ แปดแสนห้าหมื่น เป็นร้านเลยค่ะ โมเดลร้านก็คือเราจะมีแบบให้เป็น guideline อะค่ะ แต่ว่าเหมือนแฟรนไชส์ซีก็ไปตกแต่งร้านเอง ใช้ชื่อแบรนด์ซูชิแชมเปี้ยน ทางร้าน train ให้ค่ะ ส่งเชฟมา เราจะมีการสอนเชฟให้ระยะเวลาหนึ่งเดือน แล้วก็พนักงานตั้งแต่พนักงานแคชเชียร์ พนักงานบริการ แล้วก็ผู้จัดการร้านด้วยค่ะ ใครที่สนใจอยากซื้อแฟรนไชส์ซูชิแชมเปี้ยนก็คือแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ คนที่ไม่เคยทำร้านอาหารญี่ปุ่นมาก่อน คนที่ทำอาหารญี่ปุ่นไม่เป็นก็สามารถเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นได้ค่ะ เรามี ระบบครัวกลางในห้างก็สามารถเปิดได้ค่ะ ซูชิแชมเปี้ยนก็จะไปออกบูธนะคะที่ Impact เมืองทองธานีวันที่ เจ็ดถึงสิบ กรกฎาคมนะคะ อยากจะฝากแบรนด์ซูชิแชมเปี้ยนด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น ก็อยากให้แวะที่บูธได้นะคะ คนที่มาในงานซูชิแชมเปี้ยนจะมีส่วนลดพิเศษให้ค่ะ เราก็จะมีเชฟนะคะ เชฟไปโชว์อาหารให้คุณลูกค้าได้ได้ชิมด้วยค่ะ แล้วเจอกันในงานนะคะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube Smart SME ที วี ด้วยนะคะ